โยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเลือกเลขทะเบียนนะครับซึ่งในการเลือกเลขทะเบียนเนี่ยมันก็จะ แบ่งเป็น3หัวข้อที่บอกไปแล้วคือ1เลือกรูปรถนะว่าเราเหมาะกับรถแบบไหนถ้าตัวใหญ่เลือกรถใหญ่ถ้าตัวเล็กเลือกรถเล็กนะครับอันที่2เลือกสีนะครับสีไหนถูกโฉลกกับเราเช่นเราเกิดวันจันทร์ห้ามสีแดงแล้วก็สีเขียวกับสีแดงสีเขียวกับสีดำเป็นสีเป็นเดทนะครับถ้าเกิดวันพฤหัสก็ควรเป็นสีฟ้าแดง แต่ว่าห้ามสีอะไรสีดำนะครับอะไรเงี้ยนะเข้าไปดูคลิปที่ชื่อว่าสีสันนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเลือกเลขทะเบียนว่า แต่ละส่วนบนเลขทะเบียนอ่ะมันประกอบด้วยอะไรมั่งแล้วเราจะมีวิธีการเลือกยังไงนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้มันก็ต้องมาดูที่ป้ายทะเบียนนะครับอันนี้คือป้ายทะเบียนทั่วๆไปที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะป้ายทะเบียนมี2แบบนะครับแบบไม่ประมูลกับประมูลนะ ศาสตร์ที่เรากำลังใช้เนี่ยนะครับจะใช้ป้ายที่เป็นป้ายแท้นะไม่เอาป้ายแดงนะป้ายแดงไม่เกี่ยวนะครับ ย้ำนะว่าป้ายแดงไม่เกี่ยว ป้ายแดงไม่เกี่ยว ป้ายแดง ไม่เกี่ยวเลยนะครับเอาป้ายแท้นะ เอาป้ายแท้นะครับเพราะว่าป้ายแท้คือสิ่งที่อยู่กับเรานะมันก็แบ่งเป็น3ส่วนนะส่วนแรกคือตัวนี้นะ ตัวนี้ ส่วนแรกนะครับ หมวดอักษร นะอักษร นะครับอันนี้อันที่2เลขทะเบียน เลขทะเบียน แล้วก็อันที่3จังหวัดนะครับ จังหวัด นะ ซึ่ง3ส่วนนี้มันก็มีวิธีการดูคนละแบบนะครับส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงคืออักษรคลิปนี้จะพูดถึงอักษรนะอักษรอย่างเดียวเลยนะครับก็ไปดูว่าอักษรเนี่ยเขามีวิธีการดูยังไงนะครับก็เลื่อนไปปุ๊บนะ อักษรเนี่ยมันประกอบด้วยดวงดาวทั้งหมด8ดวงนะครับก็คือดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็พุธกลางคืนก็คือเลข8นะดาวอาทิตย์แทนเป็นสีแดงเลข1ดาวจันทร์เป็นสีเหลืองเลข2นะครับแล้วก็ดาวอังคารชมพูเลข3สอนไปแล้วเรื่องตัวเลขนะครับไปดูเรื่องตัวเลขนะครับเรื่องสีสอนเรื่องสีไปแล้วนะครับไปดูนะทีนี้เวลาเราจะโคจรดาวเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอันนี้เขาเรียกว่าทักษานะทักษาปกรณ์หรือว่าทักษาก็ได้นะ ทักษา หรือทักษิณานะครับ ทักษิณานะ ก็คือการวนทางขวานะครับวนทางขวานะครับทีนี้เวลาวนทางขวาเนี่ย มันก็จะมี รูปแบบของการวนคือความหมายของการวนคือ ภูมินะภูมิในการวนนะครับ ภูมิแรกนะครับ ที่เรียกว่าบริวาร บริวาร ก็คือ การเข้ามาการอยู่ด้วยบริวารคือการอยู่ด้วยก็คือบริวารตรงตัวการอยู่ด้วย เข้ามาอยู่นะครับ อายุคือสุขภาพ อาศัย แล้วก็ การเข้ามา คือบริวารกับอายุเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บริวารอายุเดชนะครับเดช อำนาจ ศรี ร่ำรวย โชคลาภ นะ ผมจะวงคำว่าสีไว้นะครับ นะ สีโชคลาภ มูละ เท่ากับมั่นคง อุตสาหะ เท่ากับเหนื่อย ยาก กาลี เอามนตรีก่อน เอาใหม่มนตรีก่อน มนตรี การช่วยเหลือ แล้วก็กาลี เท่ากับไม่ดี นะ อ่ะดู ดูนี้นะไอตัวที่ เป็นสีแดงเนี่ยก็คือ กับตัวนี้อุตสาหะ ไม่ควรใช้นะครับอาจจะงงอยู่ว่ามันคืออะไรไม่ต้องงงเดี๋ยวดูต่อไปก่อนนะสีบุระเนี่ยดีนะครับทีนี้แล้วก็มนตรีตัวดีนะ สีตัวนี้คุณใช้ มันมาเวลาเราโคจรเราจะตั้งโคจรว่าบริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับทีนี้ว่าเราโคจรเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากวันเกิดของเราก่อนเช่นผมเกิดวันจันทร์นะครับผมเกิดวันจันทร์ผมก็จะโคจรที่วันจันทร์เป็นตัวแรกนะครับ โคจรที่วันจันทร์ผมก็จะวงที่วันจันทร์ก่อน วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ปุ๊บ แล้วก็ โคจรไปทางนี้นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะ อังคารถ้าเราเริ่มที่จันทร์เนี่ยจันทร์จะเป็นบริวารบอกไปแล้วนะครับคลิปก่อน นะ อังคารก็เป็นอายุ พุธก็เป็นเดช เสาร์เป็นสี พฤหัสเป็นมูละ ราหูเป็นอุตสาหะ ศุกร์ มนตรี แล้วก็อาทิตย์กาลี นะ กาลีนะครับฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ดาวที่เป็นดีก็คือดาวพุธ ตัวนี้ดี สีดีแล้วก็มนตรีดี โมลาก็ใช้ได้นะสี่ตัวนี้ใช้ได้ นะครับแต่สิ่งที่ห้ามคืออะไร สิ่งที่ห้ามคือกาลีกับอุตสาหะ นะครับ ทำความเข้าใจก่อนตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปต่อนะครับ นะซึ่ง ถามว่าเกิดวันอื่นอ่ะเกิดสมมติก็เกิดวันเสาร์แล้วกันอันนี้ขอลบก่อนนะครับ เกิดวันเสาร์ นะเกิดวันเสาร์ เกิดวันเสาร์ปุ๊บเนี่ยเราก็วาดรูปเสาร์วันเสาร์ปุ๊บวงกลมบริวารก็จะมาอยู่ที่อะไร บริวารก็มันจะมาอยู่ที่เสาเป็นบริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี เพราะมันเกิดการทักษิณาไงมันเกิดการวนขวา นะครับฉะนั้น ตัวที่ห้ามใช้คืออะไร ดาวพุธ นะดาวพุธ ตัวที่ใช้ได้คืออะไรดาวห้ามใช้พุธกับอุตสาหะเพราะว่าอะไร อุตสาหะแปลว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยมากพุธก็คือไม่ดี กาลีคือไม่ดีตรงนี้มันตกกาลี แล้วก็ตรงนี้ตกอุตสาหะตัวที่ใช้ได้คืออะไร ก็เดชสีมูละมนตรีหรือว่าอายุเดชใช้ได้ เดช ใช้ได้ แล้วก็มูละใช้ได้แล้วก็มนตรีใช้ได้ อันนี้คือตำราที่ส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับยังไม่รวมลงเรื่องอื่น นะตรงนี้พอเข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ก้อนเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ก้อนเนี้ย ไปต่อ ก้อนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยไปใช้กับข้างล่างต่อนะครับ ไปต่อนะครับก็คือมาใช้ดวงดาว อีกอันหนึ่งนะ ซึ่ง ทั้งหมดเนี้ยที่เห็นเนี่ยแต่ละดวงดาวมันก็จะมีอักษรแทนตัวมันอยู่นะครับ จะมีอักษรแทนตัวมันอยู่ผมจะเปิดให้ดูนะว่าเป็นไงนะครับก็คืออักษรอันนี้นะ ดาวอาทิตย์เนี่ยอักษรที่แทนตัวมันมันมีอยู่ทั้งหมด คือสระทั้งหมด นะวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์คือสระทั้งหมดแล้วก็บวกออ่างออ่างบวกออ่างไปนะครับออ่าง อาทิตย์ออ่างนะ วันจันทร์ตัวที่แทนมันคืออะไร กอไก่ถึงงองูตัวอักษรแทนมันอันนี้เราต้องรู้นะเราต้องท่องให้ได้นะ ไก่ไข่ควายข้างงูอันนี้คือมาจากภาษาไทยใครเคยเรียนวิชาภาษาไทยอ่ะตอนม.ต้นน่ะ อันนี้ใช่เลยนะครับวันอังคารตัวอักษรแทนมันคืออะไรจอจานถึงชอกเชอ วันพุธตัวอักษรแทนมันคือตอประตักถึงนอนเนน วันเสาร์ตัวอักษรแทนมันคือดอเด็กถึงนอนหนู แล้ววันอาทิตย์ วันพฤหัสก็คือบอยไม้ถึงมอม้า วันพุธกลางคืนคือยอยักษ์เราเรือลงแหวนนะแล้วก็ วันศุกร์ก็คือสอสลาถึงฮอนคู่นะครับ แล้วก็วันจันทร์ห้ามออ่างฉะนั้นเราสังเกตว่าคนเกิดวันจันทร์ห้ามสระ ห้ามมีสระ เพราะว่าสระทุกตัวเป็นกาลี นะครับทบทวนอีกครั้งนะครับ ผมวาดอันนี้ขึ้นมาคือเริ่มเอาภูมิอายุ8ภูมิมาใส่ก็คืออายุ บริวารก่อน นะ8ภูมิมาใส่ก็มีบริวาร เข้ามาอยู่ อายุ สุขภาพ เดช อำนาจ บารมี สี ร่ำรวย โชคลาภ มูลสีมูละ มั่นคง อุตสาหะ เหนื่อย แล้วก็มนตรี ช่วยเหลือ กาลีเท่ากับไม่ดี ทบทวนอีกครั้งนะครับทบทวนอีกครั้งนะ บริวารนะบริวารเอาหน้าผมออกก่อน บริวารคือ การเข้ามาอยู่บริวารอายุเนี่ยส่วนใหญ่คือ ไม่ได้ใช้กับการอันนี้เท่าไหร่แต่ตัวที่ใช้คือนี้ เดชอำนาจบารมีสีร่ำรวยมูลมั่นคงแล้วก็มนตรีนะครับตัวที่เขาใช้นะครับ แล้วก็ตัวที่เขา ไม่ใช้คือ ตัวที่เขาไม่ใช้คือกาลีนะครับก็คือสีแดงนะ อุตสาหะเนี่ยเหนื่อยกาลีเนี่ยไม่ใช้ทีนี้เราอยากรู้ว่า อักษรของเราเป็นอะไรแล้วก็เอา ปากกามาวงนะปากกามาวง ปากกามาวงนะสมมติว่าผมเกิดวันจันทร์นะครับ ปุ๊บผมเกิดวันจันทร์ อักษรที่ผมห้ามใช้คือออ่าง นะออ่างห้ามใช้ออ่างเนี่ยห้ามใช้เลย นะออ่างใช้อักษรที่ใช้ได้เราก็ไล่ไปบริวาร อายุ เดชสี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลีนะอักษรพวกนี้ผมใช้ได้เห็นปะ ฉะนั้นเราก็วงในจุดที่มันใช้ได้ นะ เดชใช้ได้ อักษรพวกนี้ใช้ได้หมดเลย บรายุเดชสีใช้ได้มูละใช้ได้แล้วก็มนตรีใช้ได้ ส่วนออ่างกับกาลีห้ามใช้ ออ่างกับกาลีห้ามใช้ออ่างกับสระเนี่ยห้ามใช้ ฉะนั้นอักษรที่อยู่ในรถในป้ายทะเบียนเราเนี่ยก็มีตัวนี้ นะครับไปลองไปพิจารณาดู นะสมมุติเรา ไม่สมมุติเขียนให้ดูแล้วกัน นะสมมตินะ เราใช้ กอไก่ กอไก่ สบฤษี9261เนี่ยตัวเนี้ยสิ่งที่เราดูคือตัวเนี้ย เราเกิดวันอะไรสมมติว่าเราเกิดวันเสาร์ วันเสาร์กอไก่สบฤษีใช้ได้ไหม เราก็มาดูนะ บริวาร มาดูวันเสาร์จะใช้ได้ไหม เราก็มาดูนะครับบริวาร เอาใหม่ แล้วก็มาโคจรวันเสาร์วันเสาร์ปุ๊บ มาใหม่ วันเสาร์ปุ๊บ บริวาร บริวาร อายุเดช สี มูละอุสาหะ มนตรี กาลี อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าวันเสาร์เกิดอะไรขึ้น วายุเดชสีมูละอุสาหะอุสาหะตรงนี้กอไก่อุสาหะปะ กอไก่ เนี่ยอุสาหะ อ้าวชิบหายไปตรงนะ กอไก่เกิดอุสาหะกอไก่ไม่ควรใช้ กอไก่ไม่ควรใช้ กอไก่ไม่ควรใช้ นะ กอไก่เป็นอุตสาหะไม่ควรใช้เห็นปะ กอไก่ไม่ควรใช้สอฤษีได้ไหมสอฤษีอยู่หมวดไหน วายุเดชสีสอฤษีใช้ได้ สอฤษีใช้ได้ อย่างเงี้ยกอไก่ก็ห้ามใช้ ห้ามใช้ไป โอเคปะ โอเคปะ สมมุติว่าเกิดวันอื่นสมมตินะ เกิดวันอื่นผมโคจรมาหน้านี้แล้วกันอันนี้ลบไป อันนี้ลบไปหมด เกิดวันอื่นสมมุตินะ ผมเกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารอันนี้ผมก็เริ่มต้นบริวาร อายุ เดชสี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลีนะ ผมเกิดวันอังคารตัวที่ผมใช้ได้คือเดช สี มูละมนตรีนะแต่เลขทะเบียนผมเนี่ยคือ อะไรอะ งอ งท7891เลขทะเบียนอย่างเงี้ยกทม ใช้ได้ไหม คำตอบคือใช้ไม่ได้ เพราะว่า มันมีงองูไง ตัวนี้งองู งองูตัวนี้มันคือตกกาลี ไม่ดีห้ามใช้ ทอทงอ่ะ ทอทงก็ใช้ได้ไม่ใช่ ทอทงมันใช้ได้อยู่แล้วนี่ไงทอทง นะเพราะว่าทอทงมาตรงนี้ เห็นไหมว่าตัวสองตัวเนี้ยถามว่าทะเบียนนี้ใช้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใช้ ห้ามใช้เลยเพราะว่ามันมีตัวคือหลีกเลี่ยงการไม่มีอักษร หลีกเลี่ยงการไม่มีอักษรดีๆนะครับเอาใหม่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  เอาใหม่สมมุติเกิดวันพุธ นะไปเกิดวันพุธ นะเราก็ไล่ไป บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุด มนตรี กาลีเรารู้อยู่แล้วว่าวันพุธไล่ไป วันอายุเดชได้สีฟ้าได้เดช มูละได้มนตรีได้ตัวที่ไม่ได้คืออะไร ตัวที่ไม่ได้คือสีแดง สีแดง ฉะนั้นคนเกิดวันอังคารแล้วเลขทะเบียนสมมตินะ ตอจะตัก ขอไข่1 2 3 4อังคาร เลขทะเบียนนี้ได้ไหมคำตอบคือ ได้นะครับ ได้ เพราะว่า ตอประตักคืออะไรตัวนี้ ตัวนี้ ตอประตัก ให้ดูก่อนตอประตักตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ได้ไหมได้เพราะว่าอยู่ในบริวารไง ขอไข่ได้ไหมขอไข่เป็นมนตรี ได้ไหมได้ ฉะนั้นอันนี้ได้ แต่ได้ครับ เห็นปะ ได้ แล้วตัวอื่นล่ะครับอันนี้เฉพาะเลขศาสตร์ไม่ใช่เลขศาสตร์เฉพาะอักษรข้างหน้า นะครับ ดูตัวอื่นที่ดูตัวอื่นดูตัวอื่น ตัวอื่นนะถ้าวันพุธล่ะ พุธกลางคืนล่ะ พุธกลางคืนเราก็ไล่ไปครับ ยากอะไร บริวาร อายุ เดชสี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลีเราก็ไล่ไปนะตัวที่ใช้ได้แน่ๆคืออะไรเดทนะอาทิตย์เป็นเดท เนี่ยตัวอักษรพวกนี้ใช้ได้หมดออ่างใช้ได้กอไก่ถึงงองูใช้ได้ แล้วก็จอจานถึงจอกเชอใช้ได้อุตสาหะห้ามใช้ อุตสาหะห้ามใช้ห้ามใช้ อันนี้อ่ะ เสาใช้ได้ไหมได้เป็นมนตรีแล้วก็อันเนี้ยห้ามใช้ เนี่ยเพราะว่าเป็นกาลีนะครับเป็นกาลี นะเป็นกาลีนะ เป็นกาลีห้ามใช้นะครับแล้วก็ดูตัวอักษร เกิดวันพุธกลางคืน เกิดวันพุธกลางคืนมีอะไรอ่ะ มีฉอชิง กอไก่9432ใช้ได้ไหม คำตอบคือใช้ได้กอไก่ นี่ไงกอไก่ปึ๊บกอไก่ชอชิง ใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้ไหมใช้ได้ อ้าวถ้าเกิดสมมตินะสมมติ ถ้าเกิด ผมเกิดวันพฤหัสไอ้พุธคืนเนี่ยแหละแต่ว่าอักษรที่ผมใช้มันเป็น อุตสาหะ นอนเนน แล้วก็สอฤษี1 2 3 4ใช้ได้ไหม คำตอบคือ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเนี่ยนอนเนนใช่ป่ะ เนี่ยมันก็มีปุ่มแดงอะตื้อๆเนี่ยหลีกเลี่ยงแล้วก็สอฤษีก็ไม่สวย เนี่ย ตื้อเนี่ยสอฤษีก็ไม่สวยเห็นปะ สอฤษีมันก็ไม่สวยไงมันก็หลีกเลี่ยงดีกว่า เอาที่มันเป็นเดชสีมูละอุตสาหมนตรีดีกว่านะครับ เนี่ย ดีกว่า อันนั้นก็หลีกเลี่ยงไป นะพอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมครับที่เล่าไปอันนี้คือ ยกตัวอย่างแบบละเอียดนะเอาเฉพาะหมวดของตัวอักษร ตัวอักษรอย่างเดียวตัวเลขไม่เกี่ยวเอาตัวอักษรอย่างเดียวเอาตัวอักษรให้รอดก่อนถ้าเราดูตัวอักษรรอดเนี่ยเราค่อยไปดูตัวเลขมันคนละส่วนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ